ผมพูดถึงก็ ต้องเก็บงานนิดหนึ่งนะฮะ แต่ผมไม่รู้สภาพเครื่องเป็นไงฮะ แต่ซื้อเอาอะไรป่ะซื้อเอาเอา body นะฮะ เดี๋ยวขอดูรถหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้เองใช่ไหม
ใช้เองค่ะ
ใช้เองไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
เหรอจอดไว้กี่เดือนแล้วอ่ะ
กี่เดือนแล้วแต่ปลาย
ถึงปียังถึงปียัง
ปลายปีที่แล้วยังไม่ถึง
เหรอยังไม่ถึงปีใช่ไหม
ค่ะ
ภาษีจะหมดแล้วเนี่ย
เดือนหน้า
เดือนหน้าโหโดนอีกแล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าคุณลุงที่เอ่อโทรมานะฮะไม่รู้ว่าชอบไปนะเพราะว่า โจทย์ที่แกให้คือรถสวยปีใหม่ ไม่ต้องซ่อมราคาหลักหมื่น แต่คันนี้ผมว่าน่าจะต้องเก็บงานนะมันเป็นรถซิ่งคุณลุงน่าจะ ไม่ชอบนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะคันนี้ผมบอกเลยว่าโดนแน่นอนเลยฮะ ลงก็ยากนะเนี่ย โดนไหม สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถนะฮะหลักหมื่นนะเช้าก็มีคุณลุงนะฮะเขาบอกว่าไอ้หนุ่ม หารถให้ลุงหน่อยรถราคาหลักหมื่น งบของเขามีประมาณอยู่สี่ห้าหมื่นเขาบอกว่า หารถสวยๆเครื่องดีๆรถบ้าน แล้วไม่ต้องซ่อม เดี๋ยววันนี้ฮะทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนฮะไปดูรถหลักหมื่นนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะต้องซ่อมอะไรบ้างนะคือรถหลักหมื่นก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถเก่านะ คันนี้มันเป็นรถสไตล์รถซิ่งรถสไตล์รถวัยรุ่นนะฮะ แต่พอดีเจ้าของรถเขาส่งรูปมาให้แล้วแล้วก็จะมีรถตู้อีกสองคันนะเดี๋ยววันนี้พลครับผมจะพาทุกคนไปที่ซอยเขาน้อยนะจะพาทุกคนไปดูฮะว่าจะได้รถอะไรกลับบ้านฮะไป เดี๋ยวเอาคันนี้ไปฮะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเอ่อ พูดง่ายๆเป็นพระเอกของช่องนะของช่อง Tee Pattaya นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วฮะอย่าลืมทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากกดติดตามหน่อยครับฝากกดติดตามหน่อยฮะเพราะว่าผมทำรถยนต์มือสองฮะแต่ว่าคือเราไม่มีสต็อกนะฮะทุกคนครับไม่มีสต็อกต้องกดติดตามอย่างเดียวฮะ ว่าผมจะซื้อรถคันไหนได้นะฮะแล้วผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะไป อ่าเดี๋ยวพาทุกคนไปซอยเขาน้อยนะครับ นี่เอาคันนี้ไปเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆครับผมเล็งอะไรป่ะเล็งรถ หลักหมื่นนะเพราะว่า คือมันตอบโจทย์ได้นะสำหรับคนที่ทุนน้อยๆนะ ถ้าเกิดว่ารถราคาหลายแสนเนี่ยผมว่ากำลังของคนน่ะ มัน ยากนะชั่วโมงนี้มันฝืดไปหมดนะฮะมันขายยากมากฮะซื้อก็ซื้อยากฮะถ้าเกิดว่าไปตีราคารถอ่ะ ให้เขาต่ำเขาก็ไม่ขายให้เรานะฮะ เมื่อเช้าน่ะพัทยาฝนตกหนักมากครับ ก็ตามท้องถนนจะมีน้ำท่วมนะ ผมถามนิดหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ย คุณจะกล้าเอารถไฟฟ้าราคาล้านกว่าบาทนะครับมาขับไหมฝนตกประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าเนี่ยพัทยาท่วมเลยนะเพราะอะไรป่ะฮะ น้ำระบายไม่ทันนะครับ มันก็ท่วมอยู่ประมาณสักครึ่งเข่านะฮะ ก็ประมาณครึ่งล้อนะฮะทุกคนครับ เสี่ยงมากนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ผมถึงบอกว่าสำหรับตัวผมนะความคิดของผมนะผมคิดว่ารถน้ำมันนะครับ ยังไงก็ ชัวร์กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าแต่ตรงนี้ก็อยู่แถวเขาตะโลนะฮะ ก็จะไปแถวเขาน้อยนะครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านของพี่เขาแล้วนะฮะนั่นน่ะน่าจะเป็นรถคันนั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะคันนี้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณลุงก็ชอบอ่ะนะ โอเคครับทุกคนครับถึงแล้วนะฮะก็ น่าจะเป็นคันนี้ฮะคันสีส้มคันนี้ฮะที่เขาจะขายออกนะ อ่าก็เห็นเขาบอกรถใช้เองนะคันนี้นะฮะ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับมาดูรถหน่อย คันนี้ใช่ป่ะ อ๋อโอเค คันนี้นะฮะก็ ผมพูดถึงก็ ต้องเก็บงานนิดหนึ่งนะฮะ แต่ผมไม่รู้สภาพเครื่องเป็นไงฮะ แต่ซื้อเอาอะไรป่ะซื้อเอาเอา body นะฮะ เดี๋ยวขอดูรถหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้เองใช่ไหม
ใช้เองค่ะ
ใช้เองไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
ล่ะจอดไว้กี่เดือนแล้วอ่ะ
กี่เดือนแล้วแต่ปลายปี
ถึงปียังถึงปียัง
ปลายปีที่แล้วยังไม่ถึง
ล่ะยังไม่ถึงปีใช่ไหม
อ่า
ภาษีจะหมดแล้วเนี่ย
เดือนหน้า
เดือนหน้าโหโดนอีกแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคุณลุงที่โทรมานะฮะไม่รู้ว่าชอบไปนะเพราะว่า โจทย์ที่แกให้คือรถสวยปีใหม่ ไม่ต้องซ่อมราคาหลักหมื่น แต่คันนี้ผมว่าน่าจะต้องเก็บงานนะมันเป็นรถซิ่งคุณลุงน่าจะ ไม่ชอบนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะคันนี้ผมบอกเลยว่าโดนแน่นอนเลยฮะพาทุกคนมาดูก่อน ถ้าพูดถึงฮะมืดไหม มืดนะ เดี๋ยวขอขยับหน่อยได้ไหม แต่ว่าจอดไว้หลายเดือนแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขออีกที เดี๋ยว โหได้อยู่นะ แบตเตอรี่น่าจะใกล้เสื่อมนะครับ น่าจะโดนแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะ โอเค เครื่องก็ถือว่า ยังนิ่งอยู่นะฮะ จะได้มีน้ำมันนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถออกนิดนึง กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะ แต่เสียงไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่น่าจะท่อแตกนะ ท่อน่าจะแตกนะ ก็ น่าจะต้องไปเก็บงานนิดหนึ่ง ราคานี้ไม่ลดแล้วใช่ปะ
<laughs> นี่ก็ขาดทุนแล้วนะ
ขาดทุนแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วเลยเห็นเฮียเขาบอกว่าจะขายอะไรด้วยนะ รถตู้ใช่ไหมรถตู้
รถตู้ คันขายหมดเลย
อ๋อรถตู้สองคันขายหมดเลย
ขายหมดเลย
ไม่ได้ใช้ละ แต่เห็นแกบอกใช้คันหนึ่งใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรถตู้ให้เผื่อว่าใครที่อยากได้รถตู้นะครับ ก็จะมีนะฮะมีเก็บเบาะนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า โอ้โหราคาก็สูงกันนะ เราจะไปต่อเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปต่อไม่ได้ก็เดี๋ยว เก็บไว้ใช้เลยนะฮะมันเป็นรถยุคเก้าสิบอยู่แล้ว มันเป็นรถที่เราเคยขับนะแล้วเราก็ชอบนะฮะ แต่คันนี้มันกลับสีมานะจริงๆแล้วแต่ก่อนเป็นสีบอล สีบอลแล้วก็กลับมาเป็นสีส้ม ยังไม่ได้ลงเล่มถ้าเกิดว่าเอาไปก็ต้องไปแจ้งลงเล่ม มาดูแม็กก่อนมาดูแม็กก่อน แม็กนะฮะก็ยางก็น่าจะด้อยนะยางจะต้องเปลี่ยนนะฮะยางครับ แต่ก็ถ้าขับอยู่แถวๆนี้ก็ยังยังพอได้อยู่นะ แม็กก็ สามก้านฮะแม็กตัวนี้ค่อนข้างจะหายากนะ อืมหายากแต่ถ้าเกิดว่าให้ดีฮะถ้าเราไปแต่งเป็นรถซิ่งนะ น่าจะต้องเอาไปเปลี่ยนแม็กนิดหนึ่งฮะ สีก็คืออาจจะไม่ต้องอาบอาบน้ำนะฮะอาจจะเก็บตามจุดฮะ เนี่ยฮะตัวนี้ยางเยิงก็น่าจะ ยางเสียนะฮะ กันชนหน้าชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเค ก็เจ๊ไม่ลงแล้ว ราคาไม่ลงแล้ว ก็ไม่เป็นไร ซื้อเพราะชอบนะฮะเพราะมันเป็นสามดอใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นสี่ดอผมไม่เอาแน่นอนเลยฮะ ก็มีคันสีส้มแล้วใช่ไหม เรามีคันสีเขียวแล้วก็มีคันนี้สีแดงฮะเอาให้ครบสีเลย ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บงานก่อนนะคันนี้นะฮะ เดี๋ยวขอดูรถตู้ก่อนเห็นเจ๊จะขาย คันนี้ใช่ไหมสองคันนี้ใช่ไหม ขอเป็นนายหน้าได้ไหม
ได้
โอ้โหเป็นนายหน้า
จัดเลย
ผมจะไม่ลงทุนนะคันนี้ผมจะไม่ลงทุนนะแต่เอาคันนี้คันนี้ผมยอมลงทุนฮะเพราะว่า คันนี้มันเป็นรถหลักหมื่นฮะ อ่าก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำขับได้นะฮะ แต่คันนี้แต่ถ้าเกิดเขาขายถูกๆก็ผมก็จะลงทุนนะ <laughs> ผมก็จะซื้อนะฮะ คันนี้ปีอะไรฮะ
เก้าค่ะ
ศูนย์เก้า ราคาที่เฮียเขาเปิดราคาสองแสนสามหมื่นเก้าพันใช่ปะ ลงได้ไหมลดได้ไหม
ลดได้
ลดได้นะแต่ต้องโทรมาคุยลดได้นะฮะ คุยกันได้อันนี้ก็เห็นเขาบอกว่าสองแสนห้าหมื่น เก้าพันใช่ไหม ก็คุยกันได้ ภาษีต่อให้แล้วภาษีหก หกสิบแปดสองคันเลย เอ๊ะคันนี้เจ๊รถคันนี้เอ่อติดแก๊สไปแล้วใช่ไหม
ติดแก๊สแล้วค่ะ
ติดแก๊สไปแล้วใช่ไหม อันนี้ปีสองพันสิบอันนี้ปีสองพันเก้า ราคาไม่เหมือนกันราคาที่แพงเพราะว่าติดแก๊สมาแล้ว
ค่ะพร้อมใช้
อ๋อพร้อมใช้แล้ว มาดูภายในก่อนไหม มืดไหม มาดูภายในก่อนนิดหนึ่ง ถ้าพูดถึงนะฮะภายในก็ถือว่าโอเคนะ ก็สวยนะฮะ ได้เดิมนะนี่สังเกตตรงนี้น็อตไม่มีขยับนะฮะไม่มีขยับนะ ภายในคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าก็ถือว่าโอเคฮะไม่ช้ำเท่าไหร่เบาะทำมาแล้วครับ เบาะทำมาแล้วยางนะฮะยางก็ อาจจะมีด้อยนิดหนึ่งฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ต่อราคามาฮะอาจจะลดได้นิดหน่อยนะครับ อ่ะดูภายในเลยนะครับ สไลด์ก็ถือว่าปกตินะ ภายในคันนี้สวยนะ แต่ว่าข้างข้างบนน่ะยังไม่ได้แต่งนะ แต่บางคนเขาจะทำเป็นแบบ วี ไอ พี นะ เบาะนี่ถือว่าเขาทำมาแล้วนะฮะเนี่ยคอนโซลนะฮะเห็นไหมครับทำมาแล้วนะฮะคันนี้ อ่ะฮะบันดงบันไดถือว่ายังไม่ช้ำนะฮะพื้นก็ปูมาใหม่แล้วนะครับ ดูฝั่งนี้กันดูนี้กันรถโดนไม่โดนดูนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวคันนี้ดูให้นะเนี่ยก็ถือว่าปกตินะสไลด์ปกติเลยนะฮะ เนี่ยถือว่าโอเคนะฮะ ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ อ่าแต่ยางด้อยนะยางด้อยฮะถ้าเกิดว่าใครเอาไปต้องเปลี่ยนยางครับถ้าเกิดว่าใครที่จะเอา ไปรับ ทำทัวร์นะครับหรือว่ารับนักเรียนฮะผมบอกเลยว่า เนี่ยตอบโจทย์เลยนะสำหรับคนที่เอาไปทำมาหากินฮะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันนะฮะปีสองพันสิบนะเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะคันนี้เบนซินนะฮะเบนซินสองคันเลยนะครับ คันนี้ก็ปีสองพันเก้านะฮะ ถ้าพูดถึงฮะก็จะมีริ้วรอยตัวนี้ฮะ กันชนหน้าฮะชายล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูภายในก่อนครับ เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆนะฮะ อ่าคันนี้ก็ถือว่าสไลด์ปกตินะฮะ อ่ะมีเบาะฮะเบาะเก็บงานฮะเขาขายตามสภาพนะ เบาะเก็บงานฮะแล้วก็เพดานก็ถือว่ายังโอเคฮะไม่โทรมเท่าไหร่ฮะแต่ว่ายังไม่แต่ง วี ไอ พี ฮะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ถือว่าสภาพเดิมๆฮะแต่ว่าราคาถูกกว่าคันนี้นะฮะ อ่ะดูสไลด์ก่อน อ๋อสไลด์ถือว่าวิ่งได้ดีนะฮะ คอนโซลหน้าฮะคอนโซลหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ อ๋อฮะแล้วก็ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้ลืมดูไปเป็นเกียร์อะไรเดี๋ยวนะ อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะ ยางก็ยางฝั่งนี้ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ว่ามีฝั่งซ้ายให้ยางด้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ต่อฮะ อันนี้ไม่กล้าดับเพราะว่าอะไรป่ะกลัว รถมันจะดับนะฮะ ฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคฮะก็ ขอสตาร์ทหน่อยได้ไหม ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยเพราะว่าบางที ลูกค้าหลายๆคน อยู่ไกลนะ คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะฮะถ้าเกิดว่าใครจะชอบคันนี้นะฮะหรือใครจะชอบคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องขอรบกวนเอ่อเฮียกับเจ๊นะฮะเพื่อที่จะมารีวิวฮะถ้าเกิดว่าใครชอบก็ทักมาได้นะครับ แต่ราคาคันนี้น่าจะลงนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า ราคาค่อนข้างจะสูงฮะแต่ว่าแกบอกว่าแกขาดทุนเยอะแล้วแกขาดทุนเพราะว่า รถซื้อมาไม่ได้ใช้เนาะ รถซื้อมาไม่ได้ใช้แกก็เลยขาย จอดจอดไว้เกือบครึ่งปี แต่เราน่าจะต้องไปเช็คแบตเตอรี่นิดหนึ่งเพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะเสื่อมเขาจอดไว้นาน ขอบคุณครับ เนี่ย รถจอดไว้นานเป็นไงฮะรถไปจอดฮะไม่ได้ใช้ อ่ะ พูดถึงเสียงเครื่องนะฮะเสียงเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงเครื่องก็ถือว่านิ่มนะ มันเป็นเครื่องเบนซินฮะพอมันเป็นเครื่องเบนซินเสียงมันจะนิ่มนะฮะไม่เหมือนดีเซลนะฮะ ฝั่งนี้ครับถือว่าได้เดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ รถเคยเก็บสีมาแล้วฮะอันนี้เคยเคยเก็บสีมาแล้วเพราะว่าน็อตมีขยับนะฮะ อันนี้ก็เดิมนะน็อตไม่มีขยับนะ เดี๋ยวดูให้ครับ รับจ้างดูรถนะเนี่ย ค่าตัวไม่แพงค่าตัวไม่แพง คันนี้เครื่องถือว่าโอเคนะครับ ได้อยู่นะ ไมล์วิ่งอยู่ที่สองแสนเจ็ดนะฮะ สองแสนเจ็ดกว่า ไอ้เจ๊ขอดูคันนี้หน่อยเพราะว่า ไหนๆมาแล้ว กุญแจผิดเปล่า น่าจะผิดนะฮะ
กุญแจเปลี่ยนดอกลองลองสลับดอก
อ๋อละ อ๋อโอเคถูกแล้ว อ๋อ อันนี้ก็เครื่องก็ถือว่าโอเคนะฮะ โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเครื่อง เครื่องแน่นเลยคันนี้ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับเดิมนะเดิมนะฮะแต่ว่าน็อตมีขยับนะเคยเก็บสีมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ฮะได้เดิมนะรถไม่มีชนนะ อืมไม่มีชนฮะ มกอยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวมารีวิวอัปเดตให้นะครับเพราะว่าวันนี้ เวลาน้อยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครจะอยากได้รถตู้ก็ถือว่าโอเคคันนี้ลืมไปนี่ฮะตรงนี้มีเก็บงานหน่อยนะครับ กระจกนี้ฮะแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะฮะรถคันนี้ก็มีตรงนี้ฮะเป็นริ้วรอยนะฮะ เขาน่าจะขายตามสภาพนะเพราะว่าเขารถเขาใช้เองนะครับ ถ้าผมเอาเองลดให้ได้เท่าไหร่ลดได้เยอะไหม
คุยกันได้
คุยกันได้เหรอ ถ้าผมต่อแล้วจะผมจะวิ่งทันไหม เนาะจะวิ่งไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาคันนี้ก่อนเนาะเอาคันนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเอกสารชุดโอนครบใช่ไหม
พร้อมค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เลยเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะถ้าเกิดว่าใครชอบสองคันนี้ฮะทุกคนครับก็สามารถติดต่อมาได้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ